ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับ Honda Civic FC 1.8e คันนี้นะคะเป็นรถปี 19 ไมล์น้อยวิ่งไป 40,000 โล ได้ชุดเบาะหนังยางใหม่ด้วยนะคะ อยากได้คันนี้และตามหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ นี่รถเพิ่งเข้านะทุกคนยังมอมแมมอยู่เลยอะนะคะ แต่ให้ดูกันแบบเร็วๆนะ เดี๋ยวพลอยขัดเคลือบสีทำสปาให้ ดูให้จบก่อนนะ กระจังหน้านะคะก็เป็นโฉมใหม่ไม่ได้เชนแล้วนะ นี่สวยมากนะคะ ไฟหน้า projector daylight ให้ครบค่ะ เครื่องยนต์ 1.8 iVTEC เบนซินนะคะ รถเป็นสีดำนะคะ อาจจะมีแบบว่ารอยเลอะเล็กๆ น้อยๆนะคะ อยู่ตรงนั้นนะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะขัดเคลือบสีทำสปาให้ค่ะ ในส่วนของล้อนะคะคันนี้ได้ล้อเดิมนะคะ ที่เป็นล้อแบบอลลอยสลับ two-tone เลยนะคะ ยางใหม่ๆเลยนะคะ จัดมาให้ คันนี้ได้ยางขอบ 16 ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ ได้ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วยค่ะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ กันสาดมีมาให้ครบค่ะ มาดูกันที่มุมนี้บ้างนะคะ และนี่คือด้านหลังนะคะ ดีไซน์สวยๆนะคะ เป็นสไตล์ของตัว FC เลยนะคะ มีไฟโค้งเข้ารูปแบบนี้ค่ะ ได้เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ กล้องด้านหลังนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ นี่มาดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะให้ดูกันนะคะ ก็จะได้แผ่นรองยางนะคะ แบบนี้มาให้ทุกคนนะคะ ก็สามารถนะคะ รับน้ำหนักได้ดีนี่ยางอะไหล่แม่แรงใส่ไว้ให้ครบแล้วนะคะ ภายในก็โปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยจ้า สำหรับภายในนะคะที่นั่งของผู้โดยสารเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในทุกคนนะคะ ได้ชุดเบาะหนัง ตัดเย็บสวยๆ ทรงสปอร์ตแบบนี้มาให้เลยนะคะ ที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งแบบนี้ค่ะ ปูพรมยางเข้ารูปมาให้ด้วยนะคะ ภายในรถก็กว้างๆค่ะ เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยค่ะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับที่นั่งคนขับนะคะ น้องก็เป็นตัว E เนาะ เป็นตัว E นะคะ แต่ได้ชุดเบาะหนังนะคะ เบาะหนังดำด้ายแดงนะคะ ตัดเย็บทรงสปอร์ตสวยๆเลยค่ะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่านะจ๊ะ โอเคนะคะ ปุ่ม Push Start อยู่นี่นะคะ ได้กุญแจ Smart Keyless นะคะ มาให้ 2 ดอกเลยค่ะ ได้พวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัย Multi Function Cruise Control ให้ครบเลยนะคะ รับสายวางสาย speaker ได้ เนี่ยมาดูกันว่ารถนะคะวิ่งไปแค่ 14,965 โลเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 19 ไมล์น้อยๆนะคะ และนี่คือออปชันตัว E นะคะ กล้องหลังก็คมชัดสามารถแบบมองเลนนำสายตาตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับเสียงนะคะ ปรับเมนูต่างๆได้หมดเลยนะคะ จะไปโหมดไหนก็ได้หมดเลยนะคะ แอร์ได้แอร์ดิจิตอลทุกคนนะคะ ปรับอุณหภูมิ แรงลมตรงนี้ โอเคนะคะ ถัดลงมาในส่วนของเกียร์นะคะ ก็ดีไซน์นะคะ สปอร์ตแบบนี้มาให้ มีในส่วนของเบรกโฮเบรกมือ Econ Mode มาให้ book service ติดรถให้ด้วย ภาษีพรบต่อให้หมดนะทุกคน นี่ค่ะ ไฟนะคะก็ใช้งานได้ ม่านบังแดดนะคะ ดีไซน์ที่เท่สวยๆเลยนะ กระจกบานใหญ่มากๆเลยค่ะ ที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วอยู่ด้านล่าง รถสวยจริงๆทุกคนนะคะ อีกหนึ่งคันที่ตั้งใจคัดสรรมาให้สำหรับใครนะคะที่เป็นสาย H อยู่แล้วนะคะ คันนี้ก็เป็น Honda Civic 1.8e นะคะ เป็นรถที่ได้ภายในเบาะหนัง ไมล์น้อยวิ่งไป 40,000 โลนะคะ และยังได้ยางใหม่ด้วยนะคะ รถคันนี้สวยขับดีมากๆพลอยขับมาเลยแบบโอ้ ช่วงล่างดีทุกอย่างดีหมดเลย น่าใช้มากๆทุกคนนะคะ อีกหนึ่งคันค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 999 บาท จบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกได้ด้านล่างค่ะ สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปแคปหน้าจอส่งให้พลอยได้เลยค่ะ ยินดีช่วยออกรถค่ะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ